พี่ยุทธเอาบอสจอห์นมาคุยข่าว ขอเวลานิดนึง แล้วผมยืนยันว่ามันไม่อ้วน คือ คนไปเข้าใจว่ามันอ้วนหมดเลย บางคนไปตั้งฉายาว่าถังแก๊ส
<laughs> จอนเป็นถังแก๊ส
ไม่อ้วนเดี๋ยวรอท่านผู้ชมนะนี่คุยเล่นสัพเพเหระกันไปก่อนนะท่านผู้ชม
แต่ถ้าเทียบระหว่างจอนกับซามูใครอ้วนกว่ากันคะ ใครอ้วนกว่า
ก็ไม่เรียกว่าอ้วนทั้งคู่
อืม
จริงๆเลี้ยงให้อ้วนไปก็ไม่ดีแต่ว่าผมยืนยันว่าเขาอ้วนแล้วเขาแข็งแรงไม่ใช่อ้วนเขาแข็งแรง
ค่ะ ไม่อ้วน
เดี๋ยวจะให้ดูบางมุม บางมุมจะได้ดูว่าเขาไม่ได้อ้วน อ้าว นี่
<laughs> คุณผู้ชมถามว่านี่ไม่อ้วนเหรอครับเนี่ย
เอาดู ยังไม่ได้โพสต์
อ๋อ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเขาไปถ่ายเอาไว้ ทีมงานดูในกลุ่ม ไลน์ของพี่อ่ะ ส่งเข้าไปให้ดู นี่ดูก่อน ในเพจหรือในไอจีพี่เลยนะ
โอ้ไหนคะไหนคะ
ดูเถอะมันอ้วนที่ไหน
อืม
น้องไบร์ทดูเนี่ย
อ๋อ ถ้ามุมนี้
อ้วนไหม ไม่อ้วน
เขาก็กำลังน่ารัก
โอ้โหบางคนถึงขนาดเห็นภาพมันนอนบอกว่าแล้วมันเดินได้ไหม
กำลังพอดี
บ้า
<laughs> คุณผู้ชมบอกว่าขาหลังอันหนีบเข้าหากันได้เลย
อันนี้มันปีนขึ้นไปนะ เนี่ยชั้นเข้ามาติดตั้งแล้วไง
อืม
นี่มันปีนขึ้นไป
เอาไว้ให้ดูวิวข้างนอกได้
ใช่เพราะเขาชอบมุมนี้ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้มีกรง
นี่ไง อืม
และยังไม่ได้เป็นห้องแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาชอบมุมนี้เขาชอบมานั่งอยู่ตรงหัวเสาจำได้ไหม
ค่ะ
พี่ก็ต้องทำให้เขาเห็นบรรยากาศภายนอกแบบนี้เนี่ยอ้วนไหม
ค่ะ ไม่อ้วน
นี่แม่กระโดดผองแผลวผองแผลวขึ้นไปเลย
อืมแต่ถ้านับจากวันตอนที่มา
อ้าว
โอ้วันที่มาผอมมากเลยนะคะ
โอ้อันนั้นอย่าเรียกว่าผอมน้องแทบจะเหลือแต่ซี่โครง
ซี่โครง อืม
ตอนนั้นมันจอนแบบจอนรอเรือ
จอน
วันนี้เขาเป็นมิสเตอร์จอน
จัด จอน
นี่อ้วนไหม
ไม่อ้วนค่ะเนี่ยคุณผู้ชมบอก
โอ้โหผมอ่านแล้วตายแล้วบางคนบอกมันเดินได้ไหม
คุณผู้ชมบอกว่าแหมก็ถ่ายมุมข้างอ่ะคนอ้วนอ่ะมุมข้าง
เนี่ยน้องดูเนี่ย
ถ่ายยังไงก็ผอม <laughs> คุณผู้ชมแซว
แต่ถ้าเอามาวางเทียบกันเนี่ยเขาจะตัวใหญ่กว่าซามู
อืม
เพราะโครงเขาใหญ่ บางคนนึกว่าเป็นแมวพันธุ์
ค่ะแต่ซามูก็ใหญ่มากเลยนะคะซามูวันนั้นที่มา
ฮะ นี่โครงเขาใหญ่ คุณอันยังบอกเลย เห็นแล้วตกใจนะ
นึกว่าแมวนอก
นึกว่าเป็นแมวพันธุ์จากต่างประเทศไม่จรมาเลย
ค่ะ
เนี่ย เห็นไหม อ้วนไหม
คุณผู้ชมบอกว่าเลี้ยงไม่ได้เท่ากับนี่ <laughs> ผลผลิตค่ะ
คือผมจะไม่ยอมเลี้ยงให้มันแบบ อ้วนเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ
เอาใช่ไหม
<chuckles>
เอาเนี่ยอ้วนที่ไหนอ่ะ
หน้าจกพุงมากคุณผู้ชม
คือผมเรียกมันลงมาแล้วกวนเท้าอยู่ ไม่งั้นจะถ่ายมุมสูงนี้ให้เห็นมันเดิน
อืม
เป็นการลบคำสบประมาทว่ามันเดินได้ไหม ว่า แต่ว่าพุงหน้าจกเหมือนกัน
ใช่พุงใหญ่นั่นไงพุงใหญ่
อ้าวรอสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม
ตำนานเลี้ยงไม่ได้จริงๆอยู่นี่นี่เอง
ผองแผวแปลว่าอะไร ก็กระโดดผองแผวไง ตะกี้พี่พูดไปเหรอ
หนูก็ไม่เคยได้ยินค่ะพี่ว่าอะไรกระโดดผองแผว
ก็เป็นคำ
กระโดดผองแผวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอาเถอะ ไหน
อันนี้ห้องของพี่ยุทธค่ะไม่ใช่ห้องซามู
ไม่ซามูไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปนะ
อ๋อ
นี่ห้องพี่ ซึ่งจอห์นกับเลอามาใส่อยู่
<chuckles> แต่ว่ามีช่องให้สำหรับจอนไว้ดูวิวเป็นห้องพี่ยุทธแต่ว่า
เดี๋ยวระหว่างรอท่านผู้ชมเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวจะคุยร้อนแรงเลย
<chuckles> บ้านใหม่ของจอนพี่ยุทธคือผู้อาศัย <laughs> กูจะบอสจอน
เมื่อวานพอเดินกลับมาหายไปนานหน่อยซามูทำหน้าไม่พอใจ
คิดถึงเหรอคะ
เดี๋ยวให้ดูเลอา อ้าว น้อง
โอ้นะคะก็โตขึ้นเยอะเลยอะค่ะ อันนี้ซามู
อันนี้ มันทำหน้าไม่พอใจเมื่อคืนกลับมาช้า
อื
เพราะไปขกอยู่ไอ้จอน
ม นี่ทำหน้าไม่พอใจ
หน้าไม่พอใจเขาเป็นแบบเนี้ย หน้าพร้อมบวกอ่ะ ดูรู้เลยนี่เลย
เล
เอารายงานความคืบหน้า นี่
อาตอนแรกก็ตัวจิ๊ดเดียวเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไง เนี่ยกระโดดขึ้นไปนะมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะน้อง มันต้องมีชั้นเชิงให้มันขึ้นนะ
อืม
นี่มันกระโดดขึ้นไปอยู่แบบนี้เห็นไหม เนี่ยเขามาติดตั้งไว้ที่เป็นชั้นน่ะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมนิดนึงขนาดนี้อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
ที่ว่าเป็นชั้นไม้สักใช่ไหมคะ
มันกี่เท่าไหร่กัน
มันเป็นไม้สักนะคะคุณผู้ชม
พี่เคยเป็นไม้ยางแล้วมันขึ้นลา
อ๋อก็เลยต้องใช้ไม้สัก
เสียน้อยเสียยากสิ อย่าไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ
นี่เห็นไหมแต่ไอ้ที่มันต้องเป็นขาเวอร์ไปนิดนึงไหม เขาไปหามาเนี่ยดูผนึกกันนะ
โอ้มันก็ต้องหนาแน่นนะคะ
สแตนเลสขนาดนั้นเลยเวอร์ไปนิดหน่อยอ้าว รอท่านผู้ชมสักหน่อยก่อน อ้าวได้หรือยัง
<chuckles> สมฐานะบอส
ฮะ
สมถาสมถา
ไหน ทำไมไม่ใช้ไม้เทียมราไม่ขึ้น ไม้เทียมมันดูไม่เท่
เดี๋ยวไม่สมถา
บางทีพี่เอาเดี๋ยวจะเอาหนังสือไปวาง เป็นชั้นวางหนังสือ
อ๋อ จริงๆมันเป็นชั้นวางหนังสือ
ถูกต้อง ตั้งใจทำชั้นวางหนังสือบ้าเปล่า ฮะ
<laughs> เออชั้นวางหนังสือค่ะ
ไหน เนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคนที่ติดตามผมจะรู้ว่าเดิมเนี่ยมันเป็นสวน ตรงนี้แล้วมันมีหัวเสา
ค่ะ
ถ้าผมหาไม่เจอเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ในบ้านอยู่ในกรง มันก็จะไปอยู่ตรงหัวเสาเนี่ยนั่งมองมุมนี้
ค่ะ
แล้วก็ต้องพอมันเป็นทึบหน่อยมันก็ต้องให้มันมีที่ที่มันมองเหมือนกับที่มันใช่ไหม
อืม
แค่นั้นเอง แล้วมันก็ได้แสงเข้าไง
ค่ะ
นี่โพเพนี่ชอบเวลานี้เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ไหน ดูกันต่อซิ แต่จริงหิวมากเลยเนี่ยน้อง อีกนิดนึงท่านผู้ชมอีกนิดนึงผมจะรอท่านผู้ชมอีกนิดนึง
อ่ะ